โอ้ยโอ้ยโอ้ย ปัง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 
โอ้ยเท่าไหร่เนี่ย60เท่าไหร่เนี่ย65หลังจาก61เลย นั่นน้องเฮลิกาย
ว่า
ถ้าเกิดเบื่อสองด่านล่ะ
ก็
แบบเบื่อทั้งโมเมนต์และ artificial มาครับ
จะเล่นไหมครับ จะเล่นไหมครับ
เออได้ เล่นไม่ต้องรอตัวนิวเล่นกันสองคนนี่แหละ
เออ
แม่งเมื่อวานแม่งยีสุดใจอ่ะแล้วน้องเฮลิกาย
เออกรีดกรีดจนเจ็บคอเมื่อวานอะ
ก็ไม่ได้เป็นก็แค่ไล่ตามเฉย drop
แต่ตอนเล่นไฮแอนซีกหนักไป
เออ
เฮ้ยหาละ
What 52